วันนี้จะมาอธิบายเพิ่มเติมนะครับสำหรับ Clan War หรือสงครามน่านน้ำนะครับ โดยจะเจาะลึกในส่วนของการตีเรือนะครับ ก่อนอื่นมา พูดภาพรวมให้ฟังกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เผื่อใครยังไม่ได้ไปชม คลิปที่พี่บอยแนะนำสงครามน่านน้ำไปนะครับ สงครามน่านน้ำเนี่ยก็คือ Clan War ที่จะแข่งกันเป็นสัปดาห์สัปดาห์ไปนะครับ ในระหว่าง clan ทั้งห้า clan นะครับ โดยก็คือแบ่งเป็นเดือนหนึ่งเนี่ยเราก็จะพบกับ clan เนี้ยเป็นประจำ fix ไว้เลยห้า clan นะครับ โดย แยกออกเป็นสี่สัปดาห์ ในสัปดาห์ที่ หนึ่งถึงสาม เนี่ยจะเป็นการแข่งเรือแบบนี้ครับ ใครที่ไปถึงเส้นชัยก่อนก็จะ ได้รางวัลสูงสุด แล้วก็รองลงมาก็ที่สองที่สามก็ รางวัลลดหย่อนลงมานะครับ แล้วก็ในสัปดาห์ที่สี่เนี่ยจะเป็นการล้อมวง ล้อมวงทุกคัน แล้วก็ เน้นไปที่การดวลจะไม่ได้มีการแข่งระยะทางเรืออะไรแบบนี้แล้วนะครับ แล้วก็จะอธิบายว่าใน ในการ ที่เรือจะไปถึงเส้นชัยเนี่ย พี่บอลพยายามดูพยายามหานะมันไม่มี การคำนวณอย่างแน่ชัดว่า มันคำนวณยังไงนะครับ แต่ที่แน่ๆก็คือจากจุดเริ่มต้นไปถึงเส้นชัยเนี่ยมันจะใช้ทั้งหมดหรือเป็นระยะทางทั้งหมด หนึ่งหมื่น เท่ากับว่า หนึ่งหมื่น เนี่ยคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นึกออกไหม แล้วก็ เราจะดวลกันโดยการชิง เหรียญ รูปสมอเนี่ยนะฮะพี่บอยจากนี้ไปพี่บอยจะขอเรียกเหรียญตาสมอแล้วกันนะครับ เป็นการสะสมเหรียญตาสมอ แล้วก็เปรียบเทียบระหว่างแคนอื่นๆ ใครที่ได้มากตามเปอร์เซ็นต์นั้นๆมันก็จะคำนวณให้แล้วก็ค่อยๆเคลื่อนที่ไปนะครับ ในสงครามวอลเนี่ยมันจะแข่งกัน ที่บอกว่าเจ็ด ที่บอกว่าหนึ่งสัปดาห์นะครับหนึ่งสัปดาห์ก็จะมีเจ็ดวันโดยวันที่ หนึ่งถึงสาม เนี่ยจะไม่ได้จะยังไม่ได้แข่ง เหรียญตาสมองนะครับจะเป็นการเหมือนฝึกซ้อมรบ นะครับการลงก็จะเป็นการแค่ได้เหรียญ เหรียญไอเหรียญทองที่ไว้ซื้อ อัปเกรดตัวเนี่ยเหรียญทองเนี่ยไว้อัปเกรดตัวหรือว่าซื้อ ซื้อในแต่ละประจำวันตรงนี้นะครับ เป็นดีลประจำวันตรงนี้ นะครับก็จะชิงแค่นั้นนะครับแล้วก็เป็นการที่เราจะ วางการป้องกันเรือนะฮะ มันจะมี หน่วยในการป้องกัน สิบห้า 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 พื้นที่อะนะฮะ โดยแคลนหนึ่งมันได้ ห้าสิบ คนใช่ไหม ห้าสิบ คนคือเต็ม ดังนั้นไอ้ ห้าสิบ คนนั้นอ่ะจะต้องช่วยกันในการ วางตัวป้องกันเรือนะครับ ทั้งหมด สิบห้า พื้นที่ ซึ่งเนี่ยแคลนพี่บอยยังวางกันไม่ครบเลยนะฮะ ยังขาดอีก สี่ พื้นที่นะ ก็ช่วยๆกันวางหน่อยนะครับ เก่งไม่เก่งไม่เป็นไร อยากให้วางให้ครบๆ เพราะอย่างน้อย เวลาวางครบเนี่ย เราจะมีโอกาสในการได้โบนัสตรงนี้ฮะ ที่จะเป็น เอ่อ พวงมาลัยเรือนะครับ โบนัสตรงนี้เกี่ยวข้องยังไง เดี๋ยวจะอธิบายต่อไปนะครับ มาดูอันดับแรกก่อน อันนี้มันอธิบายเข้าใจยากนิดนึง พี่บอยกว่าจะทำความเข้าใจเนี่ย ก็ยากนะครับ แล้วตอนนี้ที่เข้าใจก็ยังไม่แตกฉานด้วย ไม่ ไม่รู้เรื่องของวิธีการคำนวณนะฮะ แต่ที่แน่ๆก็คือเรามาแข่งเอาเหรียญตาสมอ ถูกต้องไหม แล้วเนี่ย ดูจากสถิติที่ผ่านมาใช่ไหม สงครามที่ผ่านมาเนี่ย ก็จะเห็นว่า มันก็เหมือนจะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะ ถ้าใครแบบได้เหรียญตาสมอเยอะอย่างเงี้ย มันก็จะไป ไปได้ไกลเนี่ย ดูแต่ละครั้งเนี่ยมันจะ ไม่เท่ากันเลยเห็นปะ ก็คือถ้าถ้าเปรียบเทียบไอ้ทีมที่มัน นำริ้วเนี่ยกับทีมที่รองลงมาเนี่ยถ้ามัน ไอเหรียญตาสมอมันห่างกันเยอะเท่าไหร่เนี่ย ระยะทางที่ ก้าวไปเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันมากเท่านั้นนะครับ โดยเมื่อเทียบ ที่ให้เห็นภาพเนี่ย ก็คืออย่างเงี้ย ในวันที่สี่คือวันที่เริ่มรบแล้วใช่ไหมสามวันแรกเป็นวันวันฝึกซ้อม วันที่สี่เนี่ยเริ่มชิงเหรียญตาสมอแล้ว แล้วก็จะเห็นว่าเนี่ย ในสัปดาห์นี้เขาได้ไป สี่พันหนึ่งร้อย พี่บอยได้ สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับแล้วก็ที่อื่น สี่ห้าศูนย์ กับ เจ็ดห้า ลองลงมา แต่ตรงเนี้ยเห็นไหมมัน สี่หนึ่งศูนย์ศูนย์ อันนี้เป็น สามเก้าห้าศูนย์ อันนี้ สามหกห้าศูนย์ แต่พอระยะทางมาปุ๊บเนี่ย มันรวมกันแค่ หกพันเจ็ดร้อย สิบเอ็ด เท่านั้นเองนะครับพี่บอยก็เลยมองว่าตรงนี้มันมันคืออารมณ์เหมือนเป็นเปอร์เซ็นต์นะ เปอร์เซ็นต์ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือ หนึ่งหมื่น นั่นเอง ก็คือตรงนี้มันไม่ได้ มันไม่ได้เกี่ยวพันโดยตรงแต่เกี่ยวพันตรงที่ว่าใครได้เหรียญตาสมอเยอะก็จะไป ไปข้างหน้าเยอะอะไรประมาณนี้นะครับ ส่วน เรือที่เราต้องป้องกันเนี่ย อันเนี้ยก็คือเหมือนบวก เพิ่มขึ้น เป็นห้าสิบเก้า หน่วย นะครับไม่ใช่ไม่ได้เกี่ยวกับไอ้ตรงนี้นะ ไม่ได้เกี่ยวกับเหรียญตรงนี้ เหรียญตรงนี้มันได้เท่าไหร่ใครได้มากสุดก็จะไปได้ไกลสุด แล้วค่อยไปบวกเพิ่ม บวกเพิ่มในส่วน ส่วนที่เรือมันไปแล้วเนี่ย อย่างตอนเนี้ย แคลนหกเก้าเนี่ยนะครับเขา เขามีอยู่ สองร้อยเจ็ดสิบหก ก็คือพอเขาไปไกลแค่ไหนเขาก็จะบวกเพิ่มไปอีก สองร้อยเจ็ดสิบหก ตรงนี้นั่นเองนี่คือความแตกต่าง เข้าไปนะฮะ ส่วนพี่บอยก็เหลือ สิบเจ็ด นะฮะ เพราะว่าวางแล้วแล้วก็โดนตีเนี่ยฮะ โดนตีตีตี <laughs> จนเหลือ เหลือแค่ เหลือแค่คนเดียวนะฮะ ที่วางตรงนี้ยัง ยัง แล้วก็มีโอกาสเนี่ยจะแตกแล้วเนี่ย นะครับ อันนี้ก็คือภาพรวมของการแข่งขันนะฮะ ทีนี้ เราจะ ในแต่ละวันเนี่ยเราจะมีแค่สี่ทีมใช่ไหม สี่ทีมที่เราวางแบบไม่ซ้ำกันเนี่ย ในการลง สงครามน่านน้ำนี้ เท่านั้นนะครับ แต่เราต้องวางแผนว่าเราจะไปลงที่ไหน เราจะไปเตีย <laughs> เราจะไปตีเรือเขา หรือเราจะเริ่ม เอ่อ เลือกที่จะมาดวลนะครับ โดยรางวัลมันจะเป็นอย่างนี้ ถ้าดวลตรงนี้เป็นดวล ชนะสองในสามนะฮะ ไม่ว่าจะแข่งกี่ครั้งก็แล้วแต่นะครับ คือถ้าแข่ง คือเราต้องมีสามทีมที่พร้อมใช้งาน ถึงจะสามารถลงการดวลอันนี้ได้ แล้วการดวลเนี่ย มันก็อยู่ที่ว่าเราจะดวลสองหรือสาม อยู่ที่ว่า เอ่อ ทีมใดทีมหนึ่งชนะ สองเกมรวดเลยไหม หรือว่าผัดกันแพ้ผัดกันชนะ แล้วก็มาตัดสินกันที่สามนะครับ โดยในทุกๆครั้งของการดวลเนี่ย ผู้ที่ชนะจะได้สองร้อยห้าสิบ อันนี้ไม่ได้หมายความว่า ดวลสามครั้งใครชนะได้สองร้อยห้าสิบ แต่เป็นการทุกๆครั้งที่ดวล นึกออกไหม ทุกๆครั้งที่ดวลใครชนะได้สองร้อยห้าสิบ ส่วนคนแพ้ได้หนึ่งร้อย มันก็จะเป็นอย่างนี้ ดังนั้นดวลสองครั้งหรือดวลสามครั้งไม่มีการ เอ่อ เสียเปรียบแน่นอนนะครับ ดังนั้นจึงแนะนำว่า ถ้าเราอยากจะได้เหรียญตาสมอเยอะๆเนี่ยให้มาลงตรงนี้ก่อน เพราะว่าถ้าเป็นการดวลอันอื่น เช่นอันนี้จะเป็นการดวลแบบธรรมดา ก็ ชนะได้สองร้อย แพ้ได้หนึ่งร้อย คือแพ้ยังไงได้ได้หนึ่งร้อยเท่าเดิมเห็นไหม คือคนแพ้ก็จะลงอันไหนก็เหมือนกัน แต่ว่าถ้าเกิด มีโอกาสที่จะชนะ อันนี้ได้มากกว่า ได้มากกว่าห้าสิบเลยนะฮะ อันนี้คือการดวลแบบปกติกติกาเดิม กติกามาตรฐานเลย แต่มันจะมีดวลอันนี้ที่จะเป็นดวลพิเศษ ซึ่งแต่ละ สัปดาห์มันก็ มันน่าจะแต่ละสัปดาห์แหละ บางที ไม่เคยเห็นเปลี่ยนระหว่างวันนะ สัปดาห์หนึ่งก็จะคือจะยาวกติกานี้ไปตลอดนะครับ เนี่ยแต่ละสัปดาห์มันก็จะเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิมนะฮะ อันนี้เป็นกติกาพิเศษ ซึ่งรางวัลก็จะเท่ากัน เท่ากับไอ้ตรงดวลธรรมดานี้นะครับ ก็อยู่ที่ว่า เราถนัดแบบดวลแบบธรรมดาไหม หรือดวลแบบพิเศษที่ อาจจะมีโอกาสพลิกแพลงจากปกติที่เล่น เล่นไม่ค่อยชนะเขาก็มาเล่นอันนี้อาจจะชนะเขาอะไรเงี้ยนะฮะก็ขึ้นอยู่กับความถนัดนะครับแต่พี่บอยก็ชอบชอบที่จะเล่นอันนี้มากกว่า นะฮะ อันนี้ก็คือ สี่โควต้าเราจะมาลงตรงนี้ไหมนะครับ แต่โอกาสในการตัดกำลังฝ่ายตรงข้าม ในการ ตีเรือเนี่ย นะฮะทำให้เขาไม่ได้โบนัสตรงนี้ ที่ตอนนี้ แคนหกเก้าเหลือสองร้อยเจ็ดสิบหกใช่ไหม เราสามารถที่จะมาเอาทีมลงตรงนี้ แล้วมันจะมีในการลงแต่ละครั้งมันจะมีระยะเวลา พี่บอย จำไม่ได้ว่ามันกี่นาทีนะ คือบางหลายๆทีเล่นก็ไม่ค่อยได้สังเกตนะ สมมุติว่ามันสามนาที ก็คือสามนาทีคุณสามารถลงโจมตีเขาได้เลยโดยเขาไม่ได้ควบคุมเองนะมันเป็นระบบ เอ ไอ Automatic แบบว่า เอ่อเราไปตีเขาแล้ว มันจะเหมือนเป็นป้อมน้ำม่วงอะ แล้วน้ำม่วงเนี่ยมันก็จะมีปืนยิงสกัดเราโดยตลอดนะครับ แล้วเวลาเราตีปุ๊บน้ำม่วงกระเด็นออกมาเนี่ยไอ้น้ำม่วงที่กระเด็นออกมามันจะเป็นกลายเป็นยูนิตเข้ามาตีเราสวนกลับนะครับ โดย เราจะมีป้อม บางๆอยู่อันนึงนะถ้าป้อมบางๆอันนี้โดนทำลายปุ๊บก็คือจบทันทีในการ ไปตีแคนวอนเอ่อไปตีเรือเขานะฮะ หรือเวลาหมด ก็คือจบ เหมือนกันนะครับมันมีวิธีจบสองแบบ แต่ถ้าเกิดว่า เราสามารถทำลายป้อมเขาได้ มันจะยังไม่จบเราจะสามารถตีได้ต่อไปในเวลาที่เหลือนะฮะอันนี้อธิบายถึงวิธีการจบ จบรอบยังไงนะฮะ แต่เรื่องของรางวัลก็คือสมมุติส่งไปทีมหนึ่งแล้วเราตีไม่ได้เลยสักป้อมเนี่ยเราก็จะได้ ไอเหรียญตาสมอเจ็ดสิบห้านะครับก็คือน้อยน้อยกว่าถ้าเกิดว่าแพ้ในการดวล ดังนั้นคนก็เลยไม่ค่อยจะมาตีตรงนี้เพราะถ้าเกิดแพ้จะได้น้อยกว่า แต่ถ้าเกิดชนะหมายถึงว่าตีได้ ป้อมใดป้อมหนึ่งนะครับ จะได้ป้อมละหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ก็คือเราเป็นรางวัลสูงสุดของการที่ชนะ อ๋อไม่สูงสุดสิอันนี้สูงสุดสองร้อยห้าสิบใช่ไหม ก็คือจะได้หนึ่งร้อยยี่สิบห้าต่อต่อป้อม แต่ว่าถ้าเวลาเหลือแล้วเราตีแตกอีก เราก็จะได้สองร้อยห้าสิบถ้าเราสามารถตีได้สองป้อม นะฮะ เท่ากับว่าถ้า ถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยอันเนี้ยจะคุ้มกว่าถ้าเกิดชนะครั้งหนึ่งได้สองร้อยห้าสิบเลย แต่อันเนี้ยจะต้องตีถึงสองป้อมถึงจะได้สองร้อยห้าสิบ แบบนี้นั่นเองนะครับ แต่มันช่วยสกัดกั้นไม่ให้ฝ่ายตรงข้ามได้โบนัสตรงนี้ไปไง อันนี้ไม่รู้ตามทันหรือเปล่านะ <laughs> ทีนี้มาพูดถึงเทคนิค นะครับ เทคนิคส่วนแรกเมื่อกี้พี่บอยพูดไปยังนะ คือการป้องกันใช่ไหมในวันที่หนึ่งถึงสามก็ เอ่อเอาเน้นไปที่แท้งกับตัวที่มีความเร็ว แล้วก็ ที่เหลือก็อาจจะเป็นตัวที่แบบสร้างตัวเล็กตัวน้อยตัวที่แบบป่วนได้เยอะๆเนี่ยสายฟ้าอะไรเงี้ยที่แบบสามารถหยุดช็อต ฝ่ายตรงข้ามได้เพื่อเป้าหมายในการที่จะสวนกลับแล้วมาตีป้อมบางๆของเขาให้แตกโดยไวเพื่อให้เกมมันจบโดยไวนะครับ ดังนั้น ที่ต้องมาย้ำอีกครั้งเพราะว่า เราจะได้วางแผนในการที่ จะจัดทัพยังไงในการไปตีป้อมเขานั่นเองนะครับ เมื่อพูดเมื่อสักครู่นี้แล้วนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าจะมีตัวแท้งใช่ไหมที่ ที่มาสร้างปัญหาเรา ดังนั้น ไอ้ ทัพที่เราจะไปตีเรือเขาเนี่ยควรจะมี สิ่งที่สามารถทำลายตัวแท้งได้ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือทำลายพวกฝูง ฝูงโครงกระดูก ฝูงกอบลิน หรืออะไรที่มันตัวเล็กๆที่มันตอดดีๆ แล้วก็ทำลายตัวที่ตีหนักๆ อย่างมินิเปกก้าอะไรแบบนี้นะฮะ ได้ นะฮะ พี่บอกก็เลยจะมองไปถึงตรงนี้ครับ หอคอยเพลิงนรกนะฮะ ที่ช่วยทำลายพวกแท้ง ก็ เอามาแทน อะไรที่มัน ที่มันจะสามารถ เอ่อ เอ่อ ใช้ elixir พอๆกันนะ หรืออาจจะไม่จำเป็นก็ได้นะ เพราะว่านี้มัน มันการเล่นไม่เหมือนเดิม ก็อาจจะเป็นเดี๋ยวนะกำลังคิดอยู่ ดีๆทั้งนั้นเลยอะ <laughs> ดีๆทั้งนั้นเลยอะ อันนี้ก็จำเป็น แท้ง ไอ้ป้อมของเขาอะมันจะยิงแรงยิงเร็วด้วย ปุ๊บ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  ยังไงเราต้องมีแท้งตัวหนึ่งในการยืน เข้าไปตีป้อมเขาได้นะฮะ สวนไปสวนมายังไงแท้งก็ยังสำคัญอยู่นะ กำลังคิดว่าจะแทนตัวไหนดี อย่างอันนี้ก็ ก็ทำลายแทงได้เหมือนกัน แต่ถ้าเกิดเจอพวก โจมตีหมู่อย่างเงี้ย มันก็จะบางไปเลย มันก็ไม่ดี อันนี้ก็สามารถ ยืนได้มีความอึด แล้วก็โจมตี วง ตัวเล็กตัวน้อยได้ดีด้วยนะฮะ ก็จำเป็นต้องมี ตอนนี้มองน่าจะเป็น อันนี้ก็พุ่ง พุ่งไปยังป้อมเขาได้ไวก็ดี เนี่ยต้องสองตัวเนี่ย ต้องเปลี่ยนอันเนี้ย แล้วก็ Elixir ก็ สี่กับห้าก็ใกล้ๆเคียงกัน ต้องลองเลือกเปลี่ยนว่าจะเอาตัวไหน พี่บอยว่าน่าจะ ต้องอันนี้แล้วล่ะ แต่อันนี้มันเลเวลสิบสี่อันนี้เลเวลสิบสองอ่ะแทนอันนี้แล้วกัน นะฮะ อันนี้ก็คือชุดหนึ่งใช่ไหมมันต้องมีทุกชุด เพราะว่าเราจะไปสี่ชุดใช่ไหม อันนี้ก็ทำลายฝูงได้ อ่า ตัวที่ทำลายแท้งแท้งก็จำเป็นต้องมีตัวหนึ่ง ตัวทำลายแท้งเอ่อมีมินิเปก้าพอได้นะ เดี๋ยวมันยังมีตัวไหนที่ยัง ที่สามารถได้อีก ตัวนี้ไง อ่า มังกรเพลิงนรก อันนี้มันก็ล่อแทงได้เหมือนกัน แต่พี่บอยรู้สึกว่ามันมันอาจจะบางไปหน่อยหรือเปล่า โดนแทงทุบไม่กี่ทีก็ไปได้เหมือนกัน อืมกำลังคิดให้ดี อันนี้แหละ โอเค ชุดนี้มีแล้วนะครับ มาชุดที่สามอ่ะมีตัวนี้อยู่แล้ว ตัวนี้สามารถทำลายแทงได้ แต่ต้อง เอ่อไม่โดนช็อตหรืออะไรซะก่อนนะฮะ ทีมนี้ทีมนี้ไม่มีเลยฮะ ทีมนี้มีแต่ตัวบางๆด้วยซ้ำไม่ไม่มีแท้งเลยนั้นควรใส่แท้งเข้าไปด้วย แท้งที่เหลืออยู่ตอนนี้อันนี้เรียงตามเลเวลอยู่ใช่ไหม ก็น่าจะเป็นตัวนี้ ที่แทงที่สุดใส่เข้าไปด้วยนะฮะ แทน แทนอันนี้แล้วกัน เพราะรู้สึกว่าไม่ค่อย ไม่ค่อยมีประโยชน์ในในแง่ของถ้าเกิดว่าฝ่ายตรงข้ามไม่มีตัวเล็กตัวน้อย แล้ว แล้วถ้ามันมีตัวเล็กตัวน้อยมันมันแปลงเป็นหมูปุ๊บมันก็โดนทำลายเร็วเหมือนกันเพราะป้อมมันแรงมากนะป้อมไฟ การป้องกันเรือ แล้วก็ท่าของมันโจมตีเนี่ยก็ค่อนข้างเบาเอาออกแหละดีแล้วนะฮะ ทีนี้ตัวที่ทำลายแท้ง ตัวที่ทำลายแท้งณตอนนี้เหรอ อันนี้ก็ปิดตีป้อมได้ ได้ดีแต่พี่บอยว่ามันบางไปหน่อยเอาตัวนี้แทนแล้วกัน ตัวที่โดนเอาออกมาเมื่อกี้ ต้องเป็นตัวที่ตีหนักๆ หายากแล้วพวก Inferno พวกเจาะใช้เวลาพวกนั้นมันก็ ใส่ไปหมดแล้วนะฮะ ตัวนี้ก็ได้แต่เลเวลก็ต่ำไปไหมอ๋อนี่ไง อันนี้เลเวลต่ำก็จริงแต่ว่ามันมันหลายตัวแล้วมันช่วยกันตีได้ดี กำลังคิดว่าตัวไหน มีประโยชน์น้อยสุด อันนี้ก็มีประโยชน์น้อยสุดนะ <laughs> การที่ใช้ในการมาตี ตีเรือนะครับ นี่แล้วกัน แล้วก็มีตัวนี้ไว้ด้วยไว้ไว้ยืนระยะ เมื่อเทียบกับอันนี้มันอันนี้มันแทงมากกว่า ส่วนอันนี้ข้ามไปตีป้อมฝ่ายตรงข้าม แล้วมาแทนนี้ ประมาณนี้ โอเค วางแผนคร่าวๆประมาณนี้นะครับ แน่นอนเป้าหมายก็คือตีอันดับหนึ่ง ไม่ใช่เรื่องง่ายอยู่แล้ว เพราะ เพราะเขาเก่งกว่าเรา <laughs> อันนี้เหลือป้อมเดียวนะฮะ ไปลองดูกัน ใช้อันไหนดี ใช้อันอันแรกเลยล่ะ สงสัยตรงไหนพิมพ์ถามนะ พี่บอย บอกเลยว่าอธิบายยากมาก สำหรับในเคสนี้ มันไม่ค่อยแน่ชัดด้วยในเรื่องตัวเลขอะนะฮะ ถ้ามันแน่ชัดปุ๊บเราก็จะอธิบายได้ง่าย อันนี้มันเหมือนแบบกะกะเป็นเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ย นี่ครับ โอ้ นี่น่าจะไม่ไม่ยากนะ ดูเราแทงเรายังยืนอึดได้ดี โอ้ยนี่นี่นี่ระวังนี่เลย เฮ้ย ชิบหายแล้วมันเล่นอย่างนี้ด้วยเหรอ เนี่ยโดนทีเดียวห้าร้อยเห็นไหม คือมันบางครับ สวยละ สวยแล้วสวยแล้ว ระวังตรงนี้ โอ้โห แสบมาก เนี่ยเห็นไหม ตัวเร็ว ตัวที่มุ่งไปยังป้อมเนี่ยครับ ต้องใส่มานะ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวที่น่าสนใจนะครับ ก็ลองไปจัดดู เนี่ยฮะ ถ้าแพ้เราตีป้อมไม่ได้อย่างนี้ก็ได้แค่เจ็ดสิบห้าเหรียญตาสมอนะฮะ แต่มันจะแตกแล้วยังไงก็ต้องเอาครับ โอ้ไม่คิดว่าจะมีตัว วิ่งเร็วแบบนั้นนะ เนี่ยครับ เอาไปเป็น ไอเดียในการใส่ป้องกันได้ดีเลยนะฮะ ลองไปจัดกันดู โอเค ทีนี้เราพอรู้แล้วว่าเขามีอะไรบ้าง ส่งอันนี้ไป แล้วนี้ไว้ป้องกันในตัวระเบิดเมื่อกี้ ปึ๊บได้ไหม ต้องได้ละ เอาเชี่ยลืม อือหือมึง ยังอีกเหรอ นี่พอเท่าไหร่ลดเท่าไหร่ แย่แล้ว <laughs> สองตัวสามตัว อุ้ยโหดจริง โอ้โห แผนลุกเราไม่ โอเคเลย มันจะแตกอยู่แล้วเนี่ย คนถึงไม่ค่อยเล่นเพราะอย่างเงี้ย เล่นยากครับ ยิ่งถ้าเป็นตัวเลเวลสูงๆมันอด มันเรียกว่าตัดโอกาสในการเราได้ เหรียญตาสมอเยอะๆใช่ไหม เอาสัญญาณไม่ดีด้วย เนี่ยแล้วมันฟื้นคืนด้วยนะ มันไม่ได้แบบ ชิบหายแล้วยังไงดี มันไม่ได้แบบว่าเท่าเดิมเท่าที่เหลืออยู่ตอนแรก ไอ้น่าจะได้แล้วล่ะ ได้ไหมได้ไหมตีอีกทีโอเคโอ้โหกว่าจะได้ คุ้มไหมเนี่ย แล้วก็ถ้ามาตีหมดก็จบเหมือนกันนะฮะเนี่ยได้แค่ร้อยยี่สิบห้า สู้ไปเล่นอันนั้นชนะได้สองร้อยห้าสิบ ดังนั้นเราต้อง บุกดีมากๆอ่ะบุกดีมากๆเพื่อ เพื่อเก็บสามถ้าเก็บสามมาคุ้มใช่ไหมเก็บสองคือเท่าทุนเก็บสามคือคุ้ม ประมาณนี้ ทีนี้ไม่ตีละเหลือทีมเดียวด้วย <laughs> เหลือทีมเดียวด้วยไม่คุ้ม ก็ต้องมาลงอันนี้หรืออันอัน อันนี้นะ อันนี้ในสัปดาห์นี้พิเศษก็คือผลิตน้ำอมฤตเร็วขึ้นเรื่อยๆตลอดการต่อสู้ก็คือ ทุกทีมันจะบอกเลยว่าคูณสองคูณสามคูณสี่อะไรถึงคูณเจ็ดก็มีนะ แต่อันนี้แค่แบบว่า เออ มันจะเร็วๆเร็วขึ้นอ่ะ จากตอนแรกอาจจะคูณสองต่อไปคูณสามคูณสี่คูณห้าไปเรื่อยๆแบบเร็วไปเรื่อยๆนะฮะ ลองดู บางทีพี่บอยเล่นตรงนี้เพราะว่ามันมันเร็วด้วยมันจบได้ไว แต่ถ้าคนเน้นเอาชัวร์เน้นความถนัดก็เอาแบบดวลธรรมดาดีกว่านะ อันนี้อาจจะไม่ได้ โอ้แล้วนี่จริงๆวางแผนมาสำหรับ ลงเรือ ลงตีเรือ โหนี่ขนาดเลเวลสิบ จัดการยาก เร็วๆสิ ไอ้ elixir นี่มันใช้เวลาจริง ชิบหายมันวิ่งมันไม่เห็นเราลืม ก็วันนี้แนะนำแค่วิธีการเล่นนะครับไม่ได้ <laughs> แนะนำเทคนิคเท่าไหร่เพราะรู้สึกว่าเทคนิค อาจจะยังไม่ work อาจจะยังไม่ใช่ แต่แนวคิดแบบนั้นนะถูกต้องแล้ว เพียงแต่เราอาจจะเจอ กองทัพที่โหดไปหน่อย เรียบร้อย เนี่ยมันค่อยๆเร็วขึ้นเร็วขึ้นเห็นไหม แบบนี้ก็โอเคนะ ดีกว่าโผล่มาคูณคูณเจ็ดเลยอะไรเงี้ย ปรับตัวไม่ทัน อ่ะก็มาแนะนำประมาณนี้นะครับ สอบถามได้นะถ้ายังไม่เข้าใจวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ